ย้ำย้ำ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ในดวงตาของเธอเห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอเห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อน ตัวเขาให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ใครคนนั้น ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว
เอ่อคือตรงนี้พื้นมันเปียกอะผ่านไม่ได้ ต้องเดินขึ้นกระไดอ้อมขึ้นไปข้างบนน่ะ ค่ะ
เดินร่านมาได้แล้วเหรอ หน้าด้าน
นภา
อ๋อ นี่กลีบสมองหล่อนยังจำได้นี่ว่าฉันชื่ออะไร แล้วทำไมหล่อนถึงจำไม่ได้ว่าฉันเป็นเมียใคร ถึงได้ร่านมาแย่งผัวฉัน หน้าด้าน
อืมขอบคุณค่ะ
มันสร้อยฉันนี่ นี่หล่อนขโมยผัวฉันยังไม่พอ ยังมีหน้ามาขโมยสร้อยฉันอีกเหรอ จริง ขอซื้อฉัน
ดอก
อีหน้าเนี่ย เฮ้ย คุณนพนภาอายเหรอ อายมากแล้วไง ประกาศให้คนรู้ว่าใครที่มันหน้าด้านแย่งผัวฉันมันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง น้ำตาจำไว้นะจำวันนี้ไว้ให้ดี
ย้ำย้ำ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
คืนมายุ่งกับผัวฉันอีกแล้วก็ฉันเอาแกตายแน่
ขอบใจนะจ๊ะที่ให้ความร่วมมือ ทำไมเขาทำกับพี่ตาแบบนี้ล่ะคะ
เออตอแหลเลยอีสัตว์ ว่าหนูทำไมอ่ะ
โอ้ยเอาอีกละ นี่แม่คุณทั้งหลายขานี่มันเวลาราชการนะคะทำงานสิคะเห็นแก่ภาษีของราษฎรเขาซะบ้าง
เดี๋ยว จะไปไหน
เออ เสนอแฟ้มให้ผอเซ็นค่ะ
แล้วเสื้อเนี่ยกลัดกระดุมให้มันมิดชิดหน่อยไม่ได้เหรอ
ประธานโทษนะคะ ไม่ทราบว่าชุดดิฉันเนี่ยเรียบร้อยพอไหมคะ
ชุดอะไม่ผ่านแต่หน้าผ่าน
โอ้ยไม่ต้องห่วงอีนี่เขาชนะทั้งโลกอยู่แล้วหน้าเขาเนี่ย คนอะไรมีหน้าเป็นอาวุธ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่มาละ แต่ถ้านางนั่นมันเสนอหน้ากลับมาแล้วก็ ช่วยบอกมันด้วยนะว่าที่มันเจอมันแค่น้ำจิ้ม
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ ที่ยังรักกันยังต้องการ หรือเรารักกันไป
แล้วนางหายไปเป็นเดือนแบบนี้เนี่ย จะยื่นใบลาย้อนหลังยังไงครับ
อืม มันจะไปยากอะไรล่ะ ก็บอกว่าไข้ขึ้น อุ้ยนี่นะคราวนี้มันมากเลยนะ ฉันเข้า ยูทูบ ดูเป็นพันหนเลยอ่ะ
ชอบฉากไหนเป็นพิเศษครับ
อืมก็ฉากสร้อยไข่มุกกันสิ ขอบใจนะสำหรับข้อมูล ไม่นึกเลยนะว่านางมุตตามันจะหน้าด้านขนาดนี้
หุบปาก
อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ ลูกอยู่กับฮามิตานะ
เออตอแหลเลยอีสัตว์
ช่วยคาบข่าวไปบอกนางคุณนพนภาด้วยนะว่าฉันกลับมาแล้ว ถ้าอยากจะตบรอบสองก็เชิญฉันเตรียมหน้าไว้ให้แล้ว
เชิดไปเถอะเดี๋ยวก็รู้สึก
พี่ปิมมึงไม่สบายใจเลยอะค่ะ
พอเถอะอีสัตว์
เดินหน้าบานมาชนะ ขึ้นมานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
ตาย ถ้ามันจำฉันไม่ได้
น่าเวทนานะคะ แก่จนต้องไปดึงไปถึงทั้งตัวแบบนี้ ยังหาความสุขสงบไม่ได้ ต้องวิ่งแร่ตามผัวไปทุกทิศจนเขาสังเวชกันทั้งเมือง
นางเมียน้อยหน้าด้าน
หรอคะ คุณเมียหลวงหน้าโบท็อกซ์ นั่นน้ำตาเหรอคะ ถ้าไม่ใช่ ก็คงจะเป็นโบท็อกซ์รั่ว ถอยก่อนค่ะ จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุตต ไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว
ย้ำย้ำ
ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา
ถ่ายเอาไว้ให้หมด คราวที่แล้วที่แกรอดมาได้ ฉันสั่งมันไม่ให้เอาแกจนตาย ครั้งนี้ฉันก็จะทำให้แกอัมพาตจนตาย อย่างเนี้ยก็เจอข้อหาจ้างวานฆ่านะสิ
เสร็จกูแน่ เสือเจอนางเสือไม่มีทางจะเหลือรอดไป ขอที่คนนาทีสุดท้ายตายก็ตายไม่เกี่ยวสิ่งของมาก็เจอเสือไว้
ทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ย หน้ากูเป็นไงบ้าง หน้ามึงยังเลิมเลิม
อีเหี้ย ด่ากูเหรออีสัตว์ ตายแล้ว
มึงอย่ามากำเริบสงสารแถวนี้นะ
อีสัตว์ กูด่าพอแล้วกลับ
เดี๋ยว จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุตตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว
ย้ำย้ำ
มุตตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว ถ่ายเอาไว้ให้หมด
ถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ ที่ยังรักกันยังต้องการกันไหม หรือจะไป จากฉัน